ครับผมจะมาสอนวิธีการทำ YouTube ให้คุณนั้น เอ่อ กดเข้าไปในอันนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมสาธิตนะ หลังจากนั้นให้กดคำว่าวิดีโอแล้วก็กด แบบนี้ แล้วก็ จะรอเท่าไหร่ก็ได้ แล้วเราก็กดหยุด โอเค แล้วเราก็เข้าไปใน YouTube แล้ว ก็เข้าไปในนี้นะ กด อ่าฮะแล้วให้คุณเข้ามาในนี้ แล้วหลังจากไม่ไม่ใช่ ให้คุณเข้าเลื่อนลงแล้วก็กดอันนี้ แล้วก็ ให้คุณกด เอ๊ะ หาอ่าฮะ แล้วก็กดนี้ ฮะ แล้วก็กดนี้ แบบนี้ แล้วก็ จะรอเท่าไหร่ก็ได้ แล้วเราก็ แล้วเราก็กดนี้ กดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือให้พิมพ์พิมพ์อะไรก็ได้ แล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์อย่างนี้ แล้วก็กดท่อง แล้วเราก็ กดตรงนี้ โอเค แล้วก็กด ตรงนี้ แล้วให้รอนะ ถ้าเกิดทำคลิปตอนที่อันนี้ดาวน์โหลดยังไม่เสร็จอ่ะ ก็คือคุณจะทำไม่ได้เลยนะ นั่นแหละ เดี๋ยวรอไว้ก่อน เดี๋ยวผมตั้งโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวผมตัดคลิปให้เสร็จเลยนะ แล้วทุกคน คลิปผมก็เสร็จ เอ่อฮะ กดวิดีโอ แล้วก็กดดู อันนี้คุณก็จะ เอ่อทำได้แล้วนะครับ
นี้ แล้วก็ จะรอเท่าไหร่ก็ได้แล้วเราก็
ถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้แล้วคุณเผลอไป เอ่อ ทำขึ้นมาให้คุณกด ตรงนี้นะ ตรงเนี้ย ย้ำว่าเป็นตรง เอ่อ ตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงเนี้ย มันจะไม่ได้ ให้คุณเลือกลงไว้แล้วล่างเรือเอากดคำว่าลบ แล้วก็กดคำว่าลบอีกที กดไม่ได้ กดยุ่งยากจัง แล้วก็ให้กดอย่าง นี้ เลื่อนลงไปกดคำว่าลบ แล้วก็กดลบ แล้ว คลิปคุณก็จะลบลงไป ด้วยดี นั่นแหละครับ มันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละครับ ขอบอกให้ก็คือ อันนี้วิธีสาธิตนะทุกคน อย่าเอาไปทำแบบ เมื่อกี้นะแบบผม ยกเว้นถ้าเกิดไม่อยากแสดงใบหน้าก็ให้ทำคลิป แบบให้ทำแบบเอาโทรศัพท์ตั้งลง แล้วก็พูดอย่างนั้นแหละถึงว่าจบแล้ว โอเค เอาละค่ะทุกคน จบกันเพียงเท่านี้ กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำ YouTube คลิปต่อไปด้านหน้าช่วยกันหน่อยนะ ใครรู้ว่าต้องกดตรงไหนอ่ะ ก็ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้พิมพ์เลยนะ พิมพ์ก็คือ ก็คือ สามารถทำได้แล้ว ให้ให้ไปทำกันก่อนนะ ส่วนถ้าเกิดจะทำวิดีโอสั้นแบบเนี้ย ผมเคยทำมาก่อนด้วย เดี๋ยวผมเริ่มทำ YouTube จากคลิปคลิป หนึ่งที่ผมเคยทำมาก่อน ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ผมมีคนติดตามแค่สิบสี่คนอะ ความจริงผมอยากจะลงคลิปนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดู คลิปนี้เลย
แมป ตีบอลนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาทำอีกแล้ว เอาเริ่มเลยเหรอ โอ๊ย ไม่ทันแล้ว ไหนไหน ไหนไหนบอลบอล
แต่มันทำไม่ได้แถว
จูไอ้ เออ
มันทำไม่ได้
พาได้ นะ อืม
มันยาวมากเลย
ตอนตอนเล่นปกตินี่เล่นไม่เก่งไม่เก่ง มาเล่นอันนี้เก่งเก่ง อ้ว โอเคสรุปตายอยู่ดี โอ้ย ทำไมพลาดท่าได้เนี่ย ตอนเนี้ย ทำไมเราถึงพลาดท่าได้อ๋อทุกคนมองไม่เห็น อ๋อ สงสัยตั้งเลน
นั่นแหละครับ
อย่างต่ำ
ใครจำไม่ได้ก็ให้มาดูคลิปผมนะ ใครทำอยาก ทำ YouTube แต่ ทำไม่เป็นให้มาดูคลิปผมนะ ชื่อช่องผมชื่อ เอส โอ เอส นะ